สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆราคาเบาๆมานำเสนอให้ได้ชมกันหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะเป็นตัว Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ เป็นโฉมนางฟ้านะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ราคาค่าตัวนะอยู่เพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่เป็นสาวก Honda ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นรถสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะ ขอไข่พอพาน หกหกสี่สี่ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆเลยนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดคันนี้เลยนะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ สนใจฮอตมาได้เลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพนะคะเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ลูกค้านี่เลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้ Honda มีติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะ ออกสีเทาๆ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ลูกค้าได้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม เลยนะคะ โลโก้ฟิล์มเนี่ยมีติดอยู่นะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าจะเปิดจากปุ่มด้านข้างตัวนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยของรถคันนี้นะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าภายในเขาดีไซน์มาทรงสปอร์ตเลยนะสำหรับ Honda นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ของรถคันนี้กันเนาะว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยนะ เดี๋ยวมาดู อ่ะนัดสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลยนะ เลขไมล์นะคะ ลูกค้านี่เลยอยู่เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากนะลูกค้าไมล์แสนแปดเนี่ยเพราะว่าคันนี้รถปี สองพันสิบ เนาะประมาณ สิบสาม ปีและเฉลี่ยการใช้งานปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึงหมื่นโลด้วยซ้ำไปนะคะ การใช้งานน้อยมากนะ ฟังก์ชันภายในก็สวยๆเลยนะคะ เขาจะดีไซน์มาทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Civic เนาะเครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือนะคะ เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ เป็นแบบออโต้บานเลื่อนนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย ที่พักแขนนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้นะ ภายในถือว่าไม่ช้ำเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยฝ้าเพดานนะไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเนาะเบาะนะคะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ข้อดีของเบาะหนังนะคะ ลูกค้าคือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียเนาะการระบายความร้อนของเขาอาจจะระบายช้านิดนึง ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะหัวน็อตซอกประตูนะสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไป ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เป็นตัว Civic เอฟ ดี นะคะ ตัวโฉมนางฟ้านะ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ นี่บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่แขวนสัมภาระด้านหลังให้หนึ่งที่ด้วยนะคะเบาะด้านหลังนะไม่มีช้ำเลยนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าเบาะตรงกลางนะ สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะ ขอบยางนะคะ ทั้งสี่บานประตูลูกค้าสามารถ ดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดดึงให้ดูนะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างของรถกันนะ เดี๋ยวดึงให้ดูมันอาจจะแน่นนิดนึงอ่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้านี่ ขอบยางนะคะ ดึงลงมาดูจุดเม็ดอาร์ตนะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หลังคารถนะคะ ลูกค้าสีนะคะเดิมๆนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีรอยสีหลุดล่อนนะคะ สภาพสวยๆเลย รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ขอไข่พอพาน หกหกสี่สี่ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นตัว Civic FD หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบ นะคะ ลูกค้ากระจกหลังติดตัวไลฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ ลูกค้าเดิมๆนะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนใดๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ นี่เลยนะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าด้านข้างนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ณัฐแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเดิมๆนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะสวยๆหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะฉงวนกันความร้อนนะคะยังอยู่นะสวยๆเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด S นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาอยู่เพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ